โอ้เมื่อจังไรได้อมื้อนี่ผัดหนู หนูกินน้ำกันได้อพี่น้องนี่ เครื่องนี่ เอาเรื่องใกล้นะกล้อง
เกิดมาเกิด
นี่ผัดแห้งๆมื้อนี่ บ่ได้เบิ่งขั้นตอนตอนสับเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี่ ผัดหนูผัดหนู หนูนาหนูนาพาโชค โอ้ ผัดเครื่องใหม่ๆกันเลยพี่น้อง โอ้โห กินไหมตำดังท้วนๆเหรอวะ หมูมาอีก เอาพี่น้องหมู อืม ที่เด็ดเลยสับมุนๆเลยมาเนี่ย แบบสับพี่น้องแบบสับมาเนี่ย ขัว พริกขัว เทียม พริกแกง ตะไคร้ใบมะกรูด ไหมหอมดีใส่หนูลงไปพี่น้องวัน เฮ้ย จะเสียบใช่ป่ะเนี่ยมั้ย เด้อพี่น้องเอ้ยมาอยู่กินน้ำกันเด้อวันนี้ โอ้ หนูจักตัวนี่ หกตัวตี หกตัว เจ็บหมออะยะวะหนูหกตัวพี่น้อง อืมหนู หนูพุกหนูพุก อ๋อบ้านนี้จังค่อย ไปอยู่ไปกินน้ำกันได้พี่น้องเอ้ยขอเวลาพัดข้าวกัน มาแล้วพี่น้องมานี่มามามาบ้านนี้มาอยู่มากินน้ำกันเอาแล้วบ้านนี้นี่นี่ผัดหนูนี่ จะเสียบวะพี่น้องลูกโดดนี่ สะใจไปเลย ใส่ใบยี่หร่า สับมุนๆอันนี้ต้มปลาเลยพี่น้อง สองเมนูมานี่สองเมนูมามามาอยู่มากินน้ำกันพี่น้องนี่ ข้าวเจ้า ของแท้มานี่ของแท้เป็นคนไทยมานี่
ใส่ก่อนเลยบัดนี้
แต่ว่านุ่มเอ็มกิน ข้าวเหนียวว่ามานี่ข้าวเหนียวกับผัดหนูพอนะ
กินข้าวเจ้าบ่เป็นครับ
เออ เอามาพี่น้องมาอยู่มากินกัน
เบิ่งแต่หน้ากินบ่เป็นแล้วข้าวเจ้า
เนี่ย มามาพี่น้อง กินร้อนช้อนกลาง
จวด กินร้อนจอนกูนี่
ลงปลาลงปลา
โอ้มันจะแน่นห่อนนี่พี่น้อง ผัดหนูก็ห่อนเขาก็ห่อน
คนก็ฮ้อนครับตอนนี้
มื้อนี้ มื้อนี้หลายคนอังหน่อยขาดแต่น่าจวดแต่พี่น้องเอ้ย ผมมันสาจวดบ่ได้ มื้อนี้น้องเอ็มก็มามื้อนี้เอ็มใส่จวดเก้าอี้ใส่จวด
สวัสดีครับ
เออ <laughs> ให้หน้าให้ตา อืม
วันนี้ไม่ได้กินของกัน
ทำยังไง
อันน่าให้ตานี่ไปใช้ครับนี่
นอนอยู่ห้อง
ยอด รสหน่อยข้างจับ
โอ้เผ็ดบ่ดีกว่าพริก
โอ้ ลองเบิ่งลองเบิ่ง
พริกพริกกับเผ็ดนะพริกเนาะ
ผัดหนูมาแซ่บเลยฮะหมอพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ
ผักขนาด
เฮ้ยทำทำเพียงเลยพี่น้องน้ำยังเดียว
กินย่ำได้ก็แซ่บ
ขาอ่อนนี่พี่น้องเอากลับให้ ขาอ่อนกับเทียม ทั้งขาอ่อนกับ
สุด
เผ็ดจุ่มกันอีก ครับ
ออกความเบื่อๆแล้ว
ดินผมบางมัน
เฮ้ยแก้มเราก็อีกคักมาพี่น้องจวดกันว่าแก้มเราบาดท้องจัดจัด
หมดสองเช้า
อืม แล้วรสชาตินี่ก็ได้อยู่
อืม
ใช่
เผ็ด แซ่บเสย
อืมตัวเอกกินสู้พี่น้องข้ามยังไงเนี่ย
ใส่บาทกันหน่อย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขาลูกโดดมา
อืมโอ้ยครับ อืม
เบิ่งจากบาทกันหน่อย
นี่ไห่แล้วขันไว้เอาวะ มัก แต่น้องเอ็มมา น้องเอ็ม
เห็นอยู่
ข้ามยังไงอ่ะ
เรียบกุดแล้วน้องเอ็ม
นะ โดดลูกโดด
ลูกโดดใส่ไปน้ำ
แซ่บเสย
เสียบเสยสิ
สุดยอดสุดยอด อื้อหือ ข้าวเหนียวครับไม่เนี่ย ไม่มีข้าวเจ้า
บ่เสียบกับหาหมอ ผัดหนูไม่ใช่ไปหาหมอแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่ได้เบิ่งขั้นตอนตอนสับซ้ำพี่น้อง
เป้า
ครับ ต้องตอน กินน้ำกันเนี่ย หนูสั่งมาหาโลเดี๋ยวอยู่ประมาณ สามโลเนี่ย ติดตามไปเรื่อยพี่น้อง เพื่ออยากกับ มากินนะพี่น้องเอ้ยอย่าไรดิหนู เพื่ออยากมาแล้วผัดสู้กิน เพื่ออยากมีแนวจวดกับถือมานำ
เครื่องหั่นทั้งเผ็ด
อืม
ขอท่าปั่นเรือวะ
อืม ก็ต้มปัง อืม คำไหนก็อร่อยเหมือนเดิมคือว่าอันเถอะ โอ้แซ่บแซ่บพี่น้อง
โอ้เผ็ดละบัดนี้
แซ่บ
ทั้งหอนทั้งเผ็ด เผ็ดร้อนเผ็ดร้อน
โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ เบิดหน่อย ไปว่าเสียหายว่าสัตว์กินของแซ่บเขาเรียกคนอีสานบ้านห้อง ผัดหนูขัวหนู ต้มปลาลาบปลาเนี่ยบ้านเบิดหันแล้วเนาะพี่น้อง ก็อยากเข้ามาแล้วพี่น้องหนูเดี๋ยวหลายอยู่
ที่กัด ที่กัดแถวบางปลานะครับ สิมาติดต่อมาได้
บางที่บางที่เสียบางที่ เดี๋ยวบิ๊กซี่สมุทรปราการพี่น้องหน้าเล่บ่ไก่ เอฟซีเพื่ออยากมา เพื่ออยากให้เฮ็ดเมนูอิหยังก็ แนะนำกันเข้ามาแล้วครับถ้ามี อิหยังก็เขาเจ้าเอิ้น
ดูดิ
วัตถุดิบก็จะเฮ็ดสู้พี่สู้น้องกินนำกันนี่ล่ะ ถ้าบ่มีก็จะดิ้นรนหาอยู่พี่น้อง นอกจากเบิดความสามารถที่ดีพุ่นน่ะจังค่อยสิ บ่ได้เฮ็ดแต่แนวใดพอหาได้ก็จะหามาให้พี่น้องเบิ่งอยู่มากินนำกัน
สุดยอดครับ
สุดยอด
โอ้ตก จากบาทเดียวตกเลย
อืม ไม่อ่อนบ่ โอ้ โอ้แซ่บมากเลยพี่น้อง
ยอดเลย
ต้นโม่เรียนๆเนี่ย จวดดีๆมันจวดได้เลย ข้าครับ เจ๋วเลยมันเนี่ยกับเขา ได้เลย อืม น้ำซุปฝานห่อนพี่น้องเอ้ยลองพ่อ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ ช่อง YouTube ต่อเป็นต่อสายจ้วดเนี่ยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม
สวัสดีครับ